สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ เรื่องราวความขัดแย้งในเวียดนามที่ยาวนานมาก เกือบเกือบ 30 ปีเลย
ครับผม
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันพาเราย้อนไปตั้งแต่ยุคอาณานิคมฝรั่งเศสเลย แล้วก็ช่วงที่อเมริกาเข้ามาจนถึงวันที่รวมชาติได้
ครับ
คือมันซับซ้อนมากแล้วผลกระทบก็เยอะจริง ๆ วันนี้เรามาลองแกะดูกันนะคะว่ามีจุดไหนสำคัญสำคัญบ้าง
ครับ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ อย่างที่บอกเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เวียดนามรบกับมหาอำนาจเท่านั้นนะแต่มันมีเรื่องความขัดแย้งในชาติเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งเรื่องอุดมการณ์ที่ต่างกัน แล้วก็มีบุคคลสำคัญหลายคนเลยที่แบบเข้ามามีบทบาท
พลิกประวัติศาสตร์ได้เลย
ใช่ครับ พลิกไปพลิกมา ก็น่าสนใจว่าปัจจัยพวกนี้มันส่งผลให้สงครามมันยืดเยื้อยาวนานขนาดนั้นได้ยังไง
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเปลี่ยนแรกเลยดีไหมคะ ที่สำคัญมากๆเลยคือตอนฝรั่งเศสแพ้ที่เดียนเบียนฟู ปี 1944
อ๋อครับจุดนั้นเลย
เหมือนจะจบยุคอาณานิคมแล้วนะคะ แต่ผลจากข้อตกลงเจนีวากลับกลายเป็นการแบ่งประเทศซะงั้น
ถูกต้องครับ คือการแบ่งประเทศตรงเส้นขนาดที่ 17 นี่แหละ มันแบ่งเป็นเวียดนามเหนือที่นำโดยโฮจิมินห์ฝ่ายคอมมิวนิสต์
ค่ะ
กับเวียดนามใต้ที่อยู่ใต้อิทธิพลตะวันตก เริ่มจากจักรพรรดิเบาได แล้วก็มาเป็นโง่ดิ่งเสียม
อืม
อันนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระลอกใหม่เลย ฝ่ายเหนือก็ชัดเจน อยากรวมชาติ
ค่ะ ต้องการรวมประเทศ
ส่วนฝ่ายใต้นำโดยโงดิ่งเสียมที่อเมริกาหนุนหลัง ก็คือต่อต้านคอมมิวนิสต์เต็มที่
แล้วเหมือนตัวโงดิ่งเสียมเองเนี่ย นโยบายของเขาก็สร้างปัญหาภายในเหมือนกันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องศาสนา
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ นโยบายเขาเนี่ยค่อนข้างจะอุ้มชูชาวคริสต์คาทอลิก ซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อย
อ๋อค่ะ
มันก็เลยสร้างความไม่พอใจให้ชาวพุทธซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่มากๆเลยนะ
อืม กระทบคนส่วนใหญ่
ใช่ครับ จนมันบานปลายกลายเป็นวิกฤตทางศาสนาเลย ภาพที่พระทิกกว่างดึกเผาตัวเองประท้วงปี 1963 นะครับ
จำได้ค่ะ ภาพนั้นสะเทือนใจมาก
ครับ สะเทือนไปทั่วโลกเลย แล้วแรงกดดันพวกนี้ บวกกับความไม่พอใจในกองทัพเองด้วยอ่ะก็เลยนำไปสู่รัฐประหาร
โค่นโงดิ่งเสียม
ใช่ครับ ปลายปีเดียวกันนั่นเลย ซึ่งเอกสารหลายชิ้นก็ชี้ว่า สหรัฐเองก็รู้เห็นเป็นใจอยู่เหมือนกันนะ กับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
พองูดิ่งเสียมถูกโค่นไป กลายกันว่ายิ่งเปิดทางให้สหรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงมากขึ้นไปอีก
ครับจากที่ปรึกษา
ใช่ค่ะ จากแค่ที่ปรึกษากลายเป็นส่งทหารเข้ามาเต็มตัวเลย อะไรเป็นจุดที่ทำให้สหรัฐตัดสินใจแบบนั้นคะ
จุดเปลี่ยนจริงๆ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่อ่าวตังเกียครับ ปี 1964
อ๋ออ่าวตังเกีย
ครับ ซึ่งข้อมูลตรงเนี้ยก็น่าสนใจนะ คือมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ ฝ่ายอเมริกาเนี่ยอ้างว่า เรือรบ USS Maddox ถูกเรือตอร์ปิโดเวียดนามเหนือโจมตีสองครั้งเลย
ค่ะ
แต่ว่าหลายปีต่อมาเนี่ยแมกนามาราอดีตรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเขาบันทึกไว้ว่าเคยคุยกับนายพลโหวเบียนซาบของเวียดนามเหนือ
ค่ะ
ซึ่งนายพลซาบยืนยันว่า การโจมตีครั้งที่สองที่อเมริกาอ้างอ่ะฝั่งเวียดนามเหนือไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เคยเกิดขึ้นจริง
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่ก็นั่นแหละ ไม่ว่าข้อเท็จจริงคืออะไร เหตุการณ์นี้ก็ถูกใช้เป็นเหตุผลหลักเลยในการขออำนาจจากสภาคองเกรส
เพื่อขยายสงคราม
ใช่ครับ เพื่อขยายปฏิบัติการทางทหารในเวียดนามแบบเต็มรูปแบบ
พอเข้าสู่สงครามเต็มตัวแล้ว สถานการณ์ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ง่ายอย่างที่อเมริกาคิดนะคะ โดยเฉพาะหลังการรุกตดสวนปี 1968
ใช่เลยครับ การรุกตุดสวนหรือ Tet Offensive เนี่ย ถือเป็นจุดเปลี่ยนทางทั้งจิตวิทยาครั้งใหญ่มากๆ
ค่ะ
คือในแง่ทหารนะ ฝ่ายเวียดนามเหนือกับเวียดกองเนี่ยเสียหายหนักมากจริง ๆ แต่ว่า
แต่ภาพที่ออกมา
ใช่ครับ ภาพความรุนแรงที่มันถ่ายทอดสดกลับไปอเมริกา อย่างภาพนายพลเหงียนงอกโลนตำรวจเวียดนามใต้จ่อยิงนักโทษเวียดกงกลางถนนเลย
ภาพนั้นติดตามากค่ะ
ครับ ภาพนั้นแหละมันส่งผลสะเทือนมหาศาลเลย คือทำให้คนอเมริกันเริ่มตั้งคำถามแล้วว่า เอ๊ะ ที่รัฐบาลบอกว่าเรากำลังจะชนะเนี่ย มันจริงหรือเปล่า
ความเชื่อมั่นหายไป
หายไปเยอะเลยครับ โพลช่วงนั้นชี้ชัดเลยว่า คนสนับสนุนสงครามน้อยลงมากๆ กระแสต่อต้านในอเมริกาก็คือพุ่งเลยไม่เคยแรงเท่านี้มาก่อน
แรงกดดันจากสังคมนี้เองใช่ไหมคะ ที่ทำให้นิกสันต้องออกนโยบายใหม่ที่เรียกว่า Vietnamization
ถูกต้องครับ ประธานาธิบดีนิกสันก็เลยประกาศนโยบาย Vietnamization หรือการทำให้สงครามเป็นของเวียดนาม คือค่อยๆ ถอนทหารอเมริกันออก
ค่ะ
แล้วก็ผลักภาระให้กองทัพเวียดนามใต้ หรือ ARVN รับผิดชอบการรบเองมากขึ้น
อ๋อ ควบคู่ไปกับการเจรจาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีการเจรจาสันติภาพที่ปารีส จนมีข้อตกลงหยุดยิงปี 1973 สหรัฐก็ถอนทหารออกไปเกือบหมด แต่ว่า
แต่สันติภาพมันก็ไม่ยั่งยืน
ใช่ครับ มันเปราะบางมากจริง ๆ กองทัพ ARVN ถึงแม้จะมีอาวุธมีเงินสนับสนุนนะ แต่ก็ยังต้องพึ่งการสนับสนุนทางอากาศของอเมริกาอยู่เยอะ แล้วก็มีปัญหาภายในด้วย เรื่องขวัญกำลังใจ เรื่องคอร์รัปชันอย่างที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลบันทึกไว้เลยครับ
และสุดท้ายปลายทางของสงครามที่ยาวนานขนาดนี้มันจบลงยังไงคะ
ก็ปลายปี 1974 ครับ เวียดนามเหนือก็เปิดฉากบุกใหญ่ครั้งสุดท้ายเลย
ค่ะ
คราวนี้กองทัพเวียดนามใต้ที่ไม่มีbackup หลักจากอเมริกาแล้ว ก็ต้านไม่ไหวครับ
ล่มสลายเร็วมาก
เร็วมากครับ จนวันที่ 30 เมษายน 1975 รถถังเวียดนามเหนือก็พังประตูทำเนียบประธานาธิบดีที่ไซง่อน
ภาพนั้นเป็นสัญลักษณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ สัญลักษณ์ของการสิ้นสุดสงครามเลย ท่ามกลางความโกลาหลของการอพยพวันสุดท้าย ปฏิบัติการ Frequent Wind นะครับ
ค่ะ
สงครามเกือบ 30 ปี จบลงด้วยการรวมชาติเวียดนามเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้การปกครองของคอมมิวนิสต์
ครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยชีวิตคนมากมายมหาศาลจริง ๆ โดยเฉพาะชาวเวียดนามเอง น่าจะกว่า 2 ล้านคนนะคะ แล้วก็ฐานอเมริกันชาติพันธมิตรอีก บาดแผลมันลึกมาก นี่คือภาพรวมๆที่เราเห็นจากข้อมูลนะคะ
ครับผม แล้วพอมองย้อนกลับไปดูต้นทุนทั้งหมดเนี่ย ทั้งชีวิตคนทั้งทรัพยากร กับผลสุดท้ายที่ออกมามันก็ ชวนให้คิดต่อนะครับว่า
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ที่มันซับซ้อนมากๆบทนี้เนี่ย มันสอนอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับข้อจำกัดของการแทรกแซงจากภายนอก หรือว่าพลังของความมุ่งมั่นของคนในชาติเอง ที่เขาต้องการจะกำหนดอนาคตตัวเองจริงๆนะครับ